ครับฮอยกระต่ายครับผม นี่ครับ ฮอยกระต่ายมัน ขุดมันขุยครับนี่ครับ นี่ครับ ฮอยมัน นี่มีแต่ขี่มันเลยครับนี่ หักลากอยู่นี่ ขี่กระต่ายครับ นี่ครับ ไปเบิ่งครับฮอยมัน นี่ครับ ถางต้นไม้นี่ครับ เห็นไหมครับ ฮอยมันขุดมันขุยอยู่ครับ นั่นครับ ถางต้นไม้ทั้งนั้นครับ นี่ครับ นี่มีแต่ฮอยกระต่ายครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ ฮอยมันหมูบ ครับ เอาแล้ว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 เอากระต่ายครับกระต่ายกระต่าย พอกระต่ายอีกแล้วครับผม นี่ครับ ตายครับ นั่งคอหม้ออยู่นี่ครับ โอ้ บ่ย่านคนพอน้อยครับ ตายตัวนี้ กลายเป็นขาประจำแล้วครับ นี่ครับ กระต่ายป่าครับพี่น้อง เอ้ย ขุนคักขุนแน่ นั่งต้องมองอยู่ เอ้ย นี่ครับ บนนี้ครับ บอกได้เลย ตกใจคนนะครับ เนี่ยนั่งต้องมองอยู่เนี่ย เอ้ย เอาบ่ได้สิเฮ็ดมันเนาะ มันก็รู้จัก ครับผม นี่ครับ อยู่ในป่าครับบรรยากาศ นี่ครับ เป็นป่าทั้งหมดแล้วครับ นี่ครับ เอ้ยเพิ่น เป็นดาราให้เลยครับนี่ นี่ครับ นิ่งเลยครับ <laughs> หงึดไหล รอบก้อนก็มาพ้อครับกระต่ายตัวนี้ รอบนี้ก็พ้อกันอีกครับ แหมสุดยอดอีหลีครับ บ่ติงเลยครับ เป็นดาราให้ทายเลยครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ว่านี่ไปหอดใสอยู่เหรอ หมอนป้าไปแล้ว ยอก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 แล้ว นี่ครับ เห็นบ่ครับ นั่งต้องมองอยู่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ไม่ได้ไปเลยครับนี่ นำเข้ามาครับ นี่ครับ นั่งต้องมองอยู่นะครับเนาะมันก็หูว่าผู้ใด เฮ็ดบ่เฮ็ดหยังมันเนาะครับเนาะ นี่แหละ ตายปลาครับ นี่ครับ เนื้อปลาเหรอครับน้ำมันนี่ นี่ครับ <coughs> กะเป็น ดาราภาพยนตร์ให้แล้วครับนี่ครับ เห็นแต่หู นะครับ บ่ติงครับ อืม แต่ก่อนไทยเห็นตั้งแต่ขี่มันครับ เดี๋ยวนี้เห็นฮอตโตนั่น ยุกยุกยิกยิกอยู่ครับเห็นบ่นั่น นั่น เอ้ยอย่างจัง เพิ่นบ่ย่านคนซะแล้ว เป็นดาราให้เลยครับ มื้อนี้ <laughs> ดารากระต่าย ยอดครับ น้ำบ่ได้เห็นโตนมาง่ายเลยครับกระต่ายนี่ ไหนสำนึงบ่ได้เห็นมันดอก มาลึงคนป่านนี่ อ้วน เห็นหยังบ่แล้วงองๆแงกๆอยู่ เป็นไดครับเบิ่งกันไกลๆเลย เบิ่งกันไกลๆไปแล้วครับ <laughs> ไปแท้ครับบัดนี้พุ่นนะครับ พุ่นนะครับเห็นแดงๆไปแล้วพุ่นโดดย่องย่องย่องแล้วครับโอ้โหครับผม ไปไว้พอกันไหมงวดหน้าครับผม